สวัสดีครับ เอาอะไรอยู่ข้างหลัง วันนี้น้องภูมิมีของเล่นใหม่ที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว นี่ครับ เป็นอะไรครับ
เลโก้
เป็นไดโนเสาร์เลโก้นะครับนี่ไดโนเวอร์นี่ครับเรามาดูใกล้ๆนิดนึงครับไดโนเสาร์เลโก้อ่ะพี่เขาสวยเข้ามาทำไมเขาถ่ายคลิปกัน ออกไปก่อนมาเรามาดูไดโนเสาร์ตรงนี้นะครับก็จะมีไดโนเสาร์มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกบอลอะไรเนี่ย
ตัวถามตัวเด็กลูกบอลนะมีที่บีน่ะบีน่ะ
อ๋อแล้วก็มี
มันเป็นการ์ตูนไงไดโนเสาร์เลโก้
เป็นตัวการ์ตูนเลโก้นี่ไงตัวการ์ตูนจะนั่งบนลูกบอลอ๋อตัวลูกบอลนี่จะสู้กับไดโนเสาร์หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยมันเป็นยังไงนี่ไงนี่ไงเหมือนเลโก้ต่อสู้กับไดโนเสาร์
มันเป็นเหมือนยานพาหนะไงเนี่ย
อืมแม่หญิงแกะมาดูเลยดีกว่ามาครับ
จะต้องประกอบ
เราต้องประกอบเนี่ยอย่างเงี้ยเราต้องประกอบโอเคแกะมาดูเลยครับผมอ่าตอนนี้นะครับเราก็แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับเป็นไดโนเสาร์แล้วก็มีลูกเหมือนลูกบอลเนี่ยเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีตัวเลโก้อ่าแม่หญิงกำลังประกอบตัวเลโก้อยู่นะครับนี่ส่วนน้องภูมิก็กำลัง test ไดโนเสาร์อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้แม่หญิงนะครับประกอบตัวเลโก้เสร็จก่อนแต่ตัวไดโนเสาร์จะพังก่อนหรือเปล่าเนี่ยต้องใจเย็นๆนะครับเอาปากไดโนเสาร์หลุดไปแล้วแม่หญิง
อืม
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวให้แม่หญิงประกอบเสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงนะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มีตัวเลโก้เฮ้ยเดี๋ยวมันถืออะไรหญิง
ปืน
ถือปืนเหรอเลโก้ถือปืนแล้วก็อันนี้เป็นยานเป็นพาหีนะของเลโก้แล้วก็เป็นตัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนี้เป็น
นี่ น่
raptor เนาะแล้วไดโนเสาร์เนี่ยมันสามารถถอดประกอบได้ด้วยใช่ปะเดี๋ยวให้น้องภูมิลองถอดไดโนเสาร์ประกอบให้ดูนะ
ได้
นะครับ นี่ไง ต้องดึงออกนิดนึงครับดึงอ่านี่ถอดหัวได้อย่างนี้ ดึงหางออก
นี่เป็น
อ่า
นี่เป็นบับโดนบับโดนบับ
ปรับนอนหลับ <laughs> อ่าถอดขาได้ครับนี่ถอดได้หมดเลยทุกชิ้นส่วน โอเคมือจะยากนิดนึงแม่หญิงช่วยดูหน่อยเดี๋ยวมันจะหัก อ่าอ่าอ่าพอได้ครบแล้วมีกี่ชิ้นส่วนอ่าเดี๋ยววางแล้วนับหน่อยอันนั้นคือตัวละไม่มีให้ถอดได้แล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะมันลืมนับอันแรกนี่ต้องนับตั้งแต่อันแรกดิเอาไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กี่ชิ้นครับ
กี่ชิ้น
เจ็ดชิ้นแม่หญิงทำนิ้วให้ดูหน่อยเจ็ดชิ้นทำยังไงเจ็ดชิ้นนี่เจ็ดชิ้นทำอย่างนี้ทำไมถึงเจ็ดชิ้นแม่หญิงนับให้หน่อยอันนี้ขึ้นมาเจ็ดนะนี่อันนี้มีเจ็ด
หนึ่ง
อ่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต่อไปเรามาประกอบไดโนเสาร์ดูว่าน้องภูมิจะประกอบได้หรือเปล่า
หญิงก็โดนไดโนเสาร์กัด
ใช่เปล่า ใช่เปล่าแม่หญิง เอ้าใส่หัวได้แล้วครับ ต่อไปใส่หาง อ่ะน้องภูมิทำได้เร็วนะ ใส่หางครับ ต่อไปชิ้นที่ห้าแล้วนะครับ ชิ้นที่ห้าน้องภูมิจะประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะเหลืออะไรครับ เหลือมือนะครับแม่หญิงช่วยดูนิดนึงว่าถูกหรือเปล่า
ถูก
ถูกไหม
ถูกถูก
อ่าถูกถูกกดลงมาเลย ตอนนี้น้องภูมิพยายามอยู่นะครับ นี่เรามีสมาธินิดนึงนะฮะ เหลือมือสุดท้ายแล้วครับ ส่วนแม่หญิงให้เอาตัวเลโก้เข้าไปข้างในซิได้เปล่า เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีเหมือนว่าตัวเลโก้เนี่ยเข้าไปนั่งข้างในได้อะมาดูว่าน้องภูมิกับแม่หญิงใครจะเสร็จก่อนกันนะครับ อ่า โอ้โหไดโนเสาร์เสร็จแล้วครับไดโนเสาร์น้องภูมินะครับ เอาปรับไดโนเสาร์นอนได้ด้วยเหรอ ไดโนเสาร์นอนหลับครับ ตอนนี้น้องภูมิจะปรับให้ไดโนเสาร์นั้นนอนหลับนะครับ เอ้า เฮ้ยเป็นเหมือนกิ้งก่าเลยว่ะ อ่า ตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วไดโนเสาร์ของน้องภูมิเจอกับตัวเลโก้ของแม่หญิงนะครับ โอ
เดี๋ยวเราเอาเนี้ยไปทำเนี้ยดูดิมันจะเก่งปะ
้ อ๋อ ลองให้ไดโนเสาร์มันกลิ้งเหรอ อ่ะลองนี่ ลอง อุ้ยอาปากด้วย โอ้ยอ๋อไดโนเสาร์เตะบอล อ่ะลองดู ลองดู ลองดู เอา เอาสู้กันระหว่างมนุษย์เลโก้กับไดโนเสาร์นะครับ ไป โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวของเล่นนะครับไดโนเสาร์เลโก้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย